ค่ะถ้าถามเรื่องนิยามคำว่าให้เนาะเราคิดว่าการให้เป็นอะไรที่ กว้างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นให้ความรักให้ความอบอุ่นให้สิ่งของให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะว่าให้มันมีประโยชน์มากมากกว่าประโยชน์เสียด้วยซ้ำแต่เราควรแบบให้โดยที่คนอื่นรับแล้วรู้สึกว่าเขา happy นะเราก็ happy ค่ะ
ไม่ต้องหวังสิ่งใดให้ไปด้วยความรัก เริ่มต้นที่ตรงหัวใจ สู่การกระทำที่ให้ กับทุกคน